สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับแพรอติการทิปภานะคะและวันนี้ก็มีโอกาสนะคะที่จะได้มาเรียนรู้งานว่าแบบว่านักบัญชีแบบเขาทำงานกันยังไงแบบมาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะค้นหาตัวเองนะคะว่าสิ่งที่ตัวเองอยากจะเข้าไปเรียนเนี่ยมันใช่หรือเปล่ามันใช่ตัวตนเราหรือเปล่านะคะก็ถ้าสนใจนะคะก็ติดตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะหนูชื่อแพรอติการทิปภานะคะตอนนี้ก็อยู่ม.6 แล้วค่ะกำลังจะเตรียมตัวสอบเข้าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีค่ะ
วันนี้ยินดีนะครับน้องแพรจะมานั่งคุยนะครับว่าในอาชีพนี้เราทำงานกันยังไงบ้างนะครับโอกาสอนาคตเติบโตเป็นอย่างไรนะครับต้องมีการเรียนรู้อะไรยังไง
การทำงานบัญชีนะคะต้องทำกันแบบเป็นทีมหรือว่าทำแค่คนเดียวอะค่ะ
ครับ นักบัญชีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่2กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นนักบัญชีนะครับที่เป็นคนทำบัญชีนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีนะครับนะฮะในแง่ของการเป็นนักบัญชีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำงานในลักษณะที่รับผิดชอบกับตัวงานที่เราทำนะครับก็จะเป็นงานที่อาจจะทำงาน คนเดียวมากกว่านะครับแต่ยังไงก็ตามก็จะต้องมีการทำงานร่วมกับคนอื่นเช่นหัวหน้างานเช่นการทำงานร่วมกับฝ่ายงานอื่นก็จะมีการพบปะกับบุคคลในแต่ละแผนกงานเหมือนกันนะครับกับอีกกลุ่มงานหนึ่งก็คือกลุ่มงานตรวจสอบบัญชีนะครับเวลาที่เราไปทำงานนะครับก็จะเป็นการไปทำงานที่เป็นลักษณะเป็นการรวมกลุ่มมากกว่านะครับก็คือไป ตรวจสอบบัญชีของบริษัทต่างๆไปทำงานก็จะเป็นการทำงานเป็นทีมนะครับแต่ว่าเวลาที่เราแบ่งงานกันก็จะมีงานที่แต่ละคนต้องรับผิดชอบงานของใครของแต่ละบุคคลไปนะครับเพื่อที่ให้ทำงานทุกๆชิ้นเนี่ยเสร็จตามสิ่งที่เราตกลงกับลูกค้าไว้นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานก็ถ้าเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีส่วนใหญ่เราก็จะเป็นการทำงานเป็นรวมกลุ่มนะครับมากกว่า
แล้วทำงานทางด้านสายนี้ค่ะแบบว่ามีความเครียดสูงไหมคะในการทำงานค่ะ
ครับก็จริงๆการทำงานในทุกๆอาชีพนะครับพี่เชื่อว่ามันก็จะมี ความกดดันนะครับในแง่ของการทำงานนะถ้าสำหรับตัวพี่พี่ว่ามันเป็นเรื่องของความท้าทายมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าน้องแพรมาทำงานเป็นผู้สอบบัญชีนะครับ ก็จะต้องมีความ เชี่ยวชาญทางด้านบัญชีด้วยภาษีด้วยกฎหมายด้วยนะครับเพื่อที่จะเราจะได้ไปตรวจบัญชีของลูกค้าได้นะครับถามว่าเป็นความเครียดไหมก็อาจจะมีความเครียดแต่ถามว่าเป็นความรู้ไหมมันเป็นความท้าทายที่ทำให้เราเนี่ยได้มีความรู้หลากหลายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราบริหารจัดการความรู้ควบคู่กับความเครียดได้ เราก็จะได้ความรู้บนพื้นฐานของความเครียดที่เราจัดการได้
หนูอยากไปเรียนรู้งานค่ะว่าต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าน้องแพรเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับแล้วนะครับก็ประมาณสักปี3นะครับ สำนักงานสอบบัญชีหลายๆแห่งรวมทั้งของพี่ด้วยเนี่ยก็จะเปิดกว้างให้กับนักศึกษาที่เรียนอยู่ในชั้นปีที่3เนี่ยเข้ามาฝึกอบรมกับเรานะครับปีนี้เนี่ยพี่มีน้องเข้ามาทำงานกับพี่ที่เป็นเด็กปี3จบแต่ยังไม่จบบัญชีเรียนบัญชีอยู่เนี่ยนะครับของสถาบันการศึกษาทั่วประเทศเนี่ยเข้ามา200 กว่าคน ก็มาฝึกงานอยู่กับเราประมาณ2 เดือนนะครับเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าการตรวจสอบบัญชีเนี่ยคืออะไร ก็ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราลองดูนะครับอาจจะลองให้น้องแพรเป็นนักบัญชีนะครับดูแลบัญชีชีวิตตัวเองนะครับในเรื่องของการที่ เราใช้จ่าย แล้วถ้าเกิดว่าเราเริ่มบริหารจัดการบัญชีชีวิตตัวเองได้ดีขึ้นนะครับอีกหน่อยเมื่อเราออกไปทำงานบัญชีของบริษัทนะครับมันก็จะเป็นพื้นฐานนะครับให้เรารู้จักคำว่าการบริหารจัดการในเชิงของตัวเลข แล้วมันก็จะต่อยอดไปเรื่องของการบริหารจัดการในเชิงของธุรกิจ
เราก็ได้ฟังคำแนะนำจากคุณชวลาเทียนประเสริฐกิจผู้บริหารบริษัทดีลอยประเทศไทยไปแล้วนะครับเพื่อนๆ คงทำให้หลาย ๆ คนได้รู้จักกับการทำงานในสายอาชีพบัญชีมากยิ่งขึ้น ต่อไปเราไปดูน้องแพรกันดีกว่าครับ ว่าวันนี้หากน้องเขาได้ลองทำงานจริง ๆ แล้ว ความฝันของน้องเขาจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า มาเอาใจช่วยน้องแพรกันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่จะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการทำบัญชีแบบง่ายๆสำหรับคนที่แบบทำธุรกิจหรือว่าจดประจำวันได้นะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นอันนี้บัญชีพี่จะยึดตามเงินสดเลยอย่างเช่นเงินเข้าก็จดเงินออกก็จดอย่างเงี้ย
ค่ะ
วิธีง่ายๆที่เราจะบันทึกก็คือบันทึกเป็นรายวันอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นถ้าเกิดวันแรกเนี่ย น้องได้รับเงินจากพ่อมา200ใช่ไหมฮะน้องก็ลงเป็นง่ายๆว่ารายรับ แล้วก็พอสิ้นวันก็จะสามารถรู้ได้ว่าวันเนี้ยมีรายรับเท่าไหร่ทั้งหมดแล้วก็รายจ่ายเท่าไหร่ทั้งหมด
ค่ะ
ทีนี้พี่อยากจะเพิ่มอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ถ้าเกิดรายจ่ายของน้องเนี่ย สามารถลง ค่าสินทรัพย์อย่างเช่นน้องซื้อมือถือ รายจ่ายพวกนี้มันจะไม่ใช่สูญหายไปแบบดูหนังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าเราจะได้มือถือกลับมาแทน
ค่ะ
วิธีบันทึกก็คือน้องเอารายจ่ายพวกเนี้ยไปลงเพิ่มไม่ใช่เป็นค่าใช้จ่ายปกติแต่ว่าไปลงในสินทรัพย์แทน
อืมค่ะ
และทีเนี้ย เวลาเราลงรายจ่ายพวกนี้ตลอดเวลาใช่เปล่าพอสิ้นรอบบัญชีหรือว่าสำหรับน้องอาจจะเป็นสิ้นเดือนหรือว่า ปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะรู้ว่าทั้งหมดเนี่ย
เรารับมาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ทั้งปี ใช่ครับเรารับมาเท่าไรจ่ายไปเท่าไรที่สำคัญคือสินทรัพย์พวกนี้มันก่อประโยชน์กับน้องหรือเปล่าอะสมมุติมือถืออาจจะเป็นทั้งดีและไม่ดีได้
ค่ะ
ถ้ามือถือเนี่ยน้องซื้อมาปุ๊บน้องสามารถใช้อย่างน้องขายของน้องใช้ Instagram ในการใช้ ในการตั้งร้าน
ค่ะ
ก็จะมีประโยชน์อย่างถ้าซื้อมาเก็บเอาไว้เล่นเฉยๆค่าเสื่อมราคามันก็จะเสื่อมลงทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยสินทรัพย์ที่ไม่ดีก็คือสินทรัพย์ที่ลดมูลค่าแต่ว่าไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้เราเลย
แบบว่าตอนเข้าไปเรียนนี่คือมันต้องเรียนวิชาอะไรบ้างคะแบบวิชา
โอ้ย
อ๋อหมายถึงตอนเรียน
หลัก
ตอนเรียนบัญชีในมหาลัยใช่ปะ
บัญชีแล้วใช่ไหม
ๆค่ะ
อืมมันไม่มีวิชาอะไรที่ตายตัวว่าจะเกี่ยวข้องกับบัญชีเลยนะแต่พี่ว่า
อืม
ในความคิดพี่นะ มันจะเป็นเรื่องของ logic ซะมากกว่าตรรกะเนี่ยซึ่งมันก็เชื่อมกับเลขนิดนึงนะเพราะเลขเราก็ไม่ได้แบบแค่จำถูกปะจำสูตรอย่างเดียวก็ทำไม่ได้เราต้องพลิกแพลงเป็นถูกปะบัญชีก็เหมือนกันแค่จำมาเนี่ยบางทีก็
อืม ค่ะ ค่ะ
จำไม่ได้
คืออาจจะทำได้แหละแต่ถึงเวลาไปทำจริงแล้วอ่ะมันไม่ได้แค่จำไง
มันไม่เข้าใจก็ทำไม่ได้
มันพลิกแพลงตลอดเวลา
อืม
แต่ว่าบางคนเคยบอกว่าไม่เก่งเลขอ่ะไม่เอาบัญชีมันจริงไม่เกี่ยวพี่บอกเลยว่าการเลขกับบัญชีอ่ะมันคนละ มันไม่ได้แบบว่าต้องเก่งเลขถึงจะเก่งบัญชีหรือไม่เก่งเลขเรียนบัญชีไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นแต่คือแค่บอกมันเชื่อมกันอยู่นิดนึงแล้วกันบัญชีมันก็เป็นศาสตร์ของมันเนาะไม่ได้แบบไม่ได้ตายตัวว่าจะต้องเก่งอะไร
ในคณะบัญชีจริงๆมันไม่ได้เรียนแค่บัญชีอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ใช่
มันเรียนคุม
มีเรียนกฎหมายไหมคะ
เรียนครับกฎหมาย
ใช่
ค่ะ
กฎหมายกับบัญชีนี่คู่กันเลยบัญชีนี่
อย่าง
ค่ะ
คู่กันเลย
ใช่อย่างปีแรกๆเงี้ยเรียนคุมพื้นฐานแทบทุกวิชาเลยการเงินการตลาดกฎหมายแบบธุรกิจส่วนตัว คือแบบโลกธุรกิจอะง่ายๆถ้าเกิดอยู่ใน่ปีต้นๆแล้วปี
ใช
ค่ะ
หลังๆก็จะเจาะลึกเป็นส่วนที่ตัวเองสนใจไป
ใช่
น้องก็มี passion เยอะนะ
ใช่ค่ะ
ดูเหมือนกับน้องเขารู้เรื่องนี้มาเยอะพอสมควรแล้วอะแล้วก็
ใช่
น้องเรียนรู้ไวมากเราสอนนิดเดียวแบบน้องถามว่าเข้าใจไหมน้องบอกเข้าใจ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็น้องดูมีความกระตือรือร้นน่ะค่ะในการเรียนรู้เพราะว่าน้องก็ดูแบบสนใจแล้วก็ถามว่าเอออันนี้ยังไงอันนู้นทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ถ้าถามในแง่ของผู้ทำกับผู้ตรวจสอบหนูว่าน่าจะเหมาะกับผู้ตรวจสอบมากกว่า
ใช่ความคิดความสงสัยแบบ
เออ ใช่น้องดูถามเยอะแล้วก็ดูถามแบบไม่ได้ถามแบบ
ใช่
อืมอันนี้อะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องถามดูมีเหตุมีผลน่ะค่ะว่าทำไมอะไรอย่างงี้มากกว่า
ด้วยบุคลิกน้องเขาเป็นคนอัธยาศัยค่อนข้างดีแล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ดีอะค่ะหนูว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของการทำงานเป็นทีมกับน้องเขาแล้วน้องเขาพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็เปิดใจ ฟังในสิ่งที่พี่สอนดีมากค่ะ
ใช่ครับก็น้องดูแล้วมันเป็นคน friendly มากเลยครับแล้วก็ ทักษะอะไรก็ได้หมดเลยเนาะทุกอย่างผมว่า perfect เลยนะน้องคนนี้
อยากเข้าก็ต้องสอบใช่ไหมฮะ สอบก็ต้องเตรียมตัวถูกไหมครับ
<chuckles> อืมใช่
เราก็ต้องเตรียมตัวมาพอสมควรถ้าเราอยากได้อะไรเราก็ต้องลงทุนกับมันบ้างไม่ใช่แบบนั่งอยู่เฉยๆได้
ใช่ เออเราลำบากช่วงเวลาสั้นๆแต่ว่าสบายไปอีก30-40ปีในการทำงานอย่างเงี้ยหนูว่าเป็นอะไรที่น่าลงทุนมาก
ใช่ช่วงอายุขนาดนี้ถ้าเกิดคิดได้เร็วๆเนี่ยก็จะเรียกว่าไปได้เร็วกว่า
ใช่ ใช่ อืม ใช่ค่ะ ก็น้องแพรสู้ๆ <chuckles>
ก็ถือว่าเป็นสายงานที่มีความต้องการบุคลากรทางด้านนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าบัญชีเนี่ยเป็นพื้นฐานของการทำธุรกิจนะครับเนื่องจากว่าธุรกิจของประเทศไทยนะครับเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับในรอบ 10 ปีที่ผ่านมานะครับผมเชื่อว่านักบัญชีวันนี้นะครับถ้าจบมานะครับน่าจะไม่ตกงานนะครับเนื่องจากว่าก็ยังเป็น บุคลากรที่มีความต้องการนะครับในแวดวงทางด้านธุรกิจนักศึกษาที่จบมาต้องค่อนข้างมีความรู้นะความสามารถในแง่ของทางด้านบัญชีการเงินภาษีค่อนข้างดีนะครับก็จะมีผลตอบแทนนะครับให้กับคนที่มาทำงานในสายงานนี้ก็ในจำนวนที่ถือว่าค่อนข้างเหมาะสมนะครับในปัจจุบันก็ได้ยินมาว่าก็หลาย ๆ ที่ก็ให้เงินเดือนนะครับในสายอาชีพนี้เนี่ยมากกว่า 20,000 บาทนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับได้ฟังพี่ๆ audit ของที่นี่แล้ว คงทำให้น้องแพรและน้องๆทางบ้านหลายคน ได้แง่มุมและข้อคิดจากการทำงานจริงไปหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ การเรียนรู้งานบัญชีของน้องแพรวันนี้ทำให้หลายคนเห็นความช่างสังเกตของน้องแพร และพี่ๆเขายังแอบชมมาด้วยนะครับว่าน้องแพรเองก็เหมาะกับการเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีเลยทีเดียว ว่าแต่น้องแพรอติการของเราจะรู้สึกยังไงบ้างกับวันนี้ เราไปฟังน้องแพรกันดีกว่าครับ
ก็หลังจากได้มาเรียนรู้งานว่านักบัญชีเขาต้องทำงานกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยได้รับความรู้มากมายเลยจากที่เมื่อก่อนเราไม่รู้นะคะว่า ถ้าเกิดเราเรียนทางด้านเนี้ยแล้วเราจบมาเราต้องมาทำงานยังไงซึ่งแบบมันแบ่งแตกแขนงไปอีกว่าต้องอย่างมีนักบัญชีมีผู้ตรวจสอบบัญชีนู่นนี่นั่นแบบมีเยอะมากแล้วเราก็รู้ด้วยว่า สมมติทำเป็นนักบัญชีเฉยๆเนี่ยเราจะทำอีกแบบนึงส่วนผู้ตรวจสอบบัญชีก็จะทำอีกแบบนึงมันเป็นแบบการเรียนรู้งานโดยตรงเลยว่าถ้าเราจบมาเนี่ยเราก็จะมาทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตั้งแต่ที่ได้มาลองนะเริ่มรู้สึกเลยว่ามันใช่แบบมันชอบมากๆค่ะตอนแรกที่เข้ามาคิดว่ามันจะต้องแบบเครียดๆกดดันแน่ๆเลยแบบพี่เขาก็เป็นกันเองมากๆต้องขอบคุณที่พี่เขาอธิบายให้เราแบบเข้าใจได้ง่ายขึ้นได้ความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นแล้วก็แบบอุตส่าห์สละเวลามาสอนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้เข้าไปเรียนรู้งานนะคะก็ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่เข้าใจเพราะว่าอาจจะเป็นแค่เป็นความรู้เบื้องต้นค่ะคือเราอยากเข้าอยากเรียนรู้อยากเข้าใจค่ะคืออย่างหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆคิดเลยก็คือว่า เราต้องเป็นคนที่ไม่ยอมไม่เข้าใจ คือถ้าในชีวิตเรามีคำว่าไม่ยอมไม่เข้าใจอะทุกสิ่งเราจะทำได้หมดทุกอย่างแล้วก็จะไม่มีคำว่าแบบเป็นอุปสรรคต่อเราแต่ถ้าถามว่าตอนนี้เป็นอุปสรรคอาจจะเป็นอุปสรรคเรื่องการเข้าคณะนี้เป็นอุปสรรคอยู่ที่ตัวเองแค่เรื่องวิชาภาษาอังกฤษค่ะก็อยากให้เพื่อนๆฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะคะเพราะว่ามันสำคัญมากๆไม่ว่าจะคณะอะไรก็ต้องใช้หมดอะค่ะ
จากที่น้องแพรอติการได้ลองทำงาน ความฝันของน้องแพรก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้น และสิ่งที่ทุกคนต้องได้เห็นอย่างแน่นอน ก็คือการทำบัญชีมีความจำเป็นต่อทุกองค์กร ตั้งแต่องค์กรเล็กไปจนถึงองค์กรใหญ่เลยนะครับ หากทุกคนได้มีความรู้ด้านนี้ เชื่อว่าระบบจัดการทรัพยากรทางการเงิน จะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับน้องๆคนไหนที่มีความฝันเหมือนน้องแพร เมื่อรู้ตัวเองแล้ว ก็พยายามตามความฝันกันต่อไปด้วยนะครับ